ยังไง
สามยกดึงเปล่า ไม่ดึงนะ หน้าล็อกแรกล็อกแรกนะ ไม่ดึงนะ ทีหลังก็ออกเลยอย่างนั้นก็ออกไปเลยออกได้ก็ออกเลยเข้าใจเปล่าเออ
ลงออสลงออสตกใจ
ลองออสไงลองออสได้แล้ว ลองออสได้แล้ว
ลงได้
ลองได้
นี่ครับอาชีพพี่อุดรนะครับเท่าไหร่พี่โอ๊ต
ครับ
ครับผมก่อนชกก่อนชกครับพี่อุดรครับ
เสี่ยโบ๊ทครับ ผู้ชกคนต่อไปของน้อง
โอ้ย ตอนนี้ชนะกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ห้าไฟแล้วครับ
ห้าไฟต์แล้วเหรอ
ห้าไฟต์แล้ว
อยากต่อยกับใครอ่ะ
ใครใครอยากอยาก
น่าจะเสียเลยครับผม
ถ้าอยากกลัวได้อยากกลัวยังไม่หายดี เพราะว่าตัดเส้นติ่ง แต่ว่าต้องขึ้นขึ้นระดับอย่างนี้แหละแถวหน้าแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็ผ่านหมดแล้วนะ
โอ้
ห้าไฟต์แล้ว
พิกัดเท่าไหร่ชกดีสุด
ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปด
อุ้ย
เฮ้ยเอาสองคนอ่ะ
เจ็ดแปดเหรอ
สี่สิบพิกัด
ห้าหกเจ็ดแปดเลยเหรอ
เข็มขัดสองเส้นเลยเนี่ย
โอเค
เพชรสิงห์มาวินใครครับเพชรสิงห์มาวินนะครับต่อยได้ไหม
ใครนะ
แหลมโพอะไร
อ๋อแหลมโพต่อยได้ต่อยได้นะต่อยได้นะต่อยได้นะแหลมโพก็ได้แหลมโพก็ได้ แหลมโพแหลมโพนะ
แหลมโพต่อ
แหลมโพต่อให้ปอนด์หนึ่ง
อ่าแล้วพอตอบเอ้ยหันหน้าทางนี้นิดนึงกล้องกล้องทางนี้อ่ะถามนิดนึงสามยกสามยกเนี่ยสามยกนี่มันเกิดอะไรขึ้นสามยกหันหน้าทางนี้ มันเกิดอะไรขึ้นสามยก สามยกมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เราหยุดไปนานด้วยครับ
อ๋อหยุดไปนานหยุดไปนานหยุดไปกี่เดือน
เกือบสามเดือนได้
เกือบสามเดือนคิดไหมว่าจะกลับมาได้นี่คิดไหม
ไม่คิดครับ
เอ้า ไม่คิดเหรอ
ครับผม
เอาแล้วกลับมาได้เพราะอะไรเนี่ย
กลับมาได้ก็เพราะ
เพราะอะไร
อาจารย์นี้ครับผม
ทำไมเหรอทำไม
แกย้ำว่ามึงจะมึงต่อยมวยมึง แบบ เขาบอกว่าไงครับแกบอกว่ามึงมึงมึงมาต่อยมวยแล้วใจมึงอยู่ไหนแก
โอ้ คำนี้เลยใช่ไหมคำนี้ทำให้เราฮึดใช่ไหม
ครับผมก็เลยกัดฟันเอาครับ
คิดว่าชนะ มันทำไม เห็นลุยเข้าไปเลยจะน็อกเขาให้ได้เหรอนี่ไง
ครับผม
แล้วทำไมน็อกไม่ได้เพราะอะไร
เอ่อเร่งแล้วครับแต่น้องเขา
อ๋อน้องเขาทน
ครับผม
โอ้ยศอกศอกพิฆาต
ใช่ครับ
ใช่ไหมทั้งศอกทั้งเข่าเลยวันนี้
ใช่ครับ
โอ้น้ำพุกลับมาแล้วนะ
ครับ
เอาขอบคุณใครบ้างเนี่ยเอา
ขอบคุณ
อ่า
ลุงต้อมแล้วก็ขอบคุณคุณนี้กับขอบคุณพ่อแม่ครับขอบคุณเสี่ยบัวกับเสี่ยน้องนะครับขอบคุณ ศึกเพชรยินดีด้วยครับแล้วก็ขอบคุณ ดาเบ้กับดาบชิดด้วยครับผมที่ช่วย ช่วยสอนช่วยอะไรครับผม
อ่าแล้วแล้วแล้วไฟหน้าเห็นแพมแพมมาว่าแหลมโพต่อหนักเราดึงปอนด์
ใช่ครับ
โอเคไหมเนี่ย
ก็ได้ครับผม
ได้ไหมเคยเจอยัง
ยังเลยครับ
ถ้าเกิดเจอแล้วคิดว่ายังไง
ก็น่าจะมันครับผม
โอ้ มันนะนะ
มันแน่นอนครับ
โอ้เอาละครับน้ำพุครับน้ำพุอ่ะโอเค